ขอนอบน้อมสมเด็จพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอนอบน้อมพระธรรม ที่พระศาสดาตรัสไว้ดีแล้ว ขอนอบน้อมพระสงฆ์สาวก ผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ตามรอยพระบาท พระศาสดา พระไตรปิฎกไทย ฉบับมหาจุฬา เล่มที่ 21 หน้าที่ 239 ถึง 242 เจตนาสูตร ว่าด้วยเจตนา พระผู้มีพระภาค ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เมื่อกายมีอยู่ สุขทุกข์ภายในย่อมเกิดขึ้น เพราะกายสัญเจตนาเป็นเหตุ เมื่อวาจามีอยู่ สุขทุกข์ภายในย่อมเกิดขึ้น เพราะวจีสัญเจตนาเป็นเหตุ หรือ เมื่อใจมีอยู่ สุขทุกข์ภายในย่อมเกิดขึ้น เพราะมโนสัญเจตนาเป็นเหตุ คือ เพราะอวิชชาเป็นปัจจัย บุคคล ปรุงแต่งกายสังขาร อันเป็นปัจจัย ให้สุขทุกข์ภายในเกิดขึ้น ด้วยตนเองบ้าง บุคคลอื่น ปรุงแต่งกายสังขารของบุคคลนั้น อันเป็นปัจจัย ให้สุขทุกข์ภายในเกิดขึ้น แก่บุคคลนั้นบ้าง บุคคล รู้สึกตัว ปรุงแต่งกายสังขารอันเป็นปัจจัย ให้สุขทุกข์ภายในเกิดขึ้นบ้าง บุคคล ไม่รู้สึกตัว ปรุงแต่งกายสังขาร อันเป็นปัจจัย ให้สุขทุกข์ภายในเกิดขึ้นบ้าง บุคคล ปรุงแต่งวจีสังขาร อันเป็นปัจจัย ให้สุขทุกข์ภายในเกิดขึ้น ด้วยตนเองบ้าง บุคคลอื่น ปรุงแต่งวจีสังขาร ของบุคคลนั้น อันเป็นปัจจัย ให้สุขทุกข์ภายในเกิดขึ้น แก่บุคคลนั้นบ้าง บุคคล รู้สึกตัว ปรุงแต่งวจีสังขาร อันเป็นปัจจัย ให้สุขทุกข์ภายในเกิดขึ้นบ้าง บุคคล ไม่รู้สึกตัว ปรุงแต่งวจีสังขาร อันเป็นปัจจัย ให้สุขทุกข์ภายในเกิดขึ้นบ้าง บุคคล ปรุงแต่งมโนสังขาร อันเป็นปัจจัย ให้สุขทุกข์ภายในเกิดขึ้น ด้วยตนเองบ้าง บุคคลอื่น ปรุงแต่งมโนสังขาร ของบุคคลนั้น อันเป็นปัจจัย ให้สุขทุกข์ภายในเกิดขึ้น แก่บุคคลนั้นบ้าง บุคคล รู้สึกตัว ปรุงแต่งมโนสังขาร อันเป็นปัจจัย ให้สุขทุกข์ภายใน เกิดขึ้นบ้าง บุคคล ไม่รู้สึกตัว ปรุงแต่งมโนสังขาร อันเป็นปัจจัย ให้สุขทุกข์ภายในเกิดขึ้นบ้าง อวิชชา ย่อมตกไปตามธรรมเหล่านี้ แต่เพราะอวิชชาดับไป ไม่เหลือด้วยวิราคะ กาย อันเป็นปัจจัย ให้สุขทุกข์ภายในเกิดขึ้น แก่บุคคลนั้น จึงไม่มี วาจา อันเป็นปัจจัย ให้สุขทุกข์ภายในเกิดขึ้น แก่บุคคลนั้น จึงไม่มี ใจ อันเป็นปัจจัย ให้สุขทุกข์ภายในเกิดขึ้น แก่บุคคลนั้น จึงไม่มี เขต ละถึง วัตถุ ละถึง อายตนะ ละถึง อธิกรณะ อันเป็นปัจจัย ให้สุขทุกข์ภายในเกิดขึ้น แก่บุคคลนั้น จึงไม่มี ภิกษุทั้งหลาย ความได้อัตภาพสี่ประการนี้ ความได้อัตภาพสี่ประการ อะไรบ้าง คือ 1. ความได้อัตภาพ ที่สัญเจตนาของตน ดำเนินไป มิใช่สัญเจตนาของผู้อื่น ดำเนินไป 2. ความได้อัตภาพ ที่สัญเจตนาของผู้อื่น ดำเนินไป มิใช่สัญเจตนาของตน ดำเนินไป 3. ความได้อัตภาพ ที่สัญเจตนาของตน และสัญเจตนาของผู้อื่น ดำเนินไป 4. ความได้อัตภาพ ที่มิใช่สัญเจตนาของตน และมิใช่สัญเจตนาของผู้อื่น ดำเนินไป ภิกษุทั้งหลาย ความได้อัตภาพสี่ประการ นี้แล เมื่อพระผู้มีพระภาค ตรัสอย่างนี้แล้ว ท่านพระสารีบุตร ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาค ดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ ทราบชัดเนื้อความแห่งธรรม ที่พระองค์ตรัสไว้โดยย่อนี้ ได้โดยพิสดารอย่างนี้ว่า บรรดาความได้อัตภาพสี่ประการนั้น ความได้อัตภาพ ที่สัญเจตนาของตน ดำเนินไป มิใช่สัญเจตนาของผู้อื่น ดำเนินไป นี้คือ การจุติจากกายนั้น ของสัตว์เหล่านั้น มีได้ เพราะสัญเจตนาของตน เป็นเหตุ ความได้อัตภาพ ที่สัญเจตนาของผู้อื่น ดำเนินไป มิใช่สัญเจตนาของตน ดำเนินไป นี้คือ การจุติจากกายนั้น ของสัตว์เหล่านั้น มีได้ เพราะสัญเจตนาของผู้อื่นเป็นเหตุ ความได้อัตภาพ ที่สัญเจตนาของตน และสัญเจตนาของผู้อื่น ดำเนินไป นี้คือ การจุติจากกายนั้น ของสัตว์เหล่านั้น มีได้ เพราะสัญเจตนาของตน และสัญเจตนาของผู้อื่น เป็นเหตุ ความได้อัตภาพ ที่มิใช่สัญเจตนาของตน และมิใช่สัญเจตนาของผู้อื่น ดำเนินไปนี้ พึงเห็นเทวดาพวกไหน ที่ดำเนินไปด้วยอัตภาพนั้น พระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า สารีบุตร พึงเห็นเทวดาทั้งหลาย ผู้เข้าถึงชั้น เนวสัญญา นาสัญญายตนะ ด้วยอัตภาพนั้น ท่านพระสารีบุตรทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อะไรหนอแล เป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้สัตว์บางพวกในโลกนี้ จุติจากกายนั้นแล้วเป็นอาคามี กลับมาสู่ความเป็นอย่างนี้ และอะไร เป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้สัตว์บางพวกในโลกนี้ จุติจากกายนั้นแล้วเป็นอนาคามี ผู้ไม่กลับมาสู่ความเป็นอย่างนี้ พระผู้มีพระภาค ตรัสตอบว่า สารีบุตร บุคคลบางคนในโลกนี้ ยังละ โอรัมภาคิยสังโยชน์ สังโยชน์เบื้องต่ำไม่ได้ แต่บรรลุเนวสัญญา นาสัญญายตนะฌานอยู่ ในปัจจุบัน เขาชอบใจเนวสัญญา นาสัญญายตนะฌานนั้น ติดใจเนวสัญญา นาสัญญายตนะฌานนั้น และถึงความปลื้มใจ กับเนวสัญญา นาสัญญายตนะฌานนั้น เขาดำรงอยู่ ในเนวสัญญา นาสัญญายตนะฌานนั้น น้อมใจไป ในเนวสัญญา นาสัญญายตนะฌานนั้น ชอบอยู่กับเนวสัญญา นาสัญญายตนะฌานนั้น โดยมาก ไม่เสื่อม เมื่อตายไป ย่อมเข้าถึง ความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพวกเทวดา ชั้นเนวสัญญา นาสัญญายตนะภพ เขาจุติจากชั้นนั้นแล้ว เป็นอาคามี กลับมาสู่ความเป็นอย่างนี้ บุคคลบางคนในโลกนี้ ละ โอรัมภาคิยสังโยชน์ได้ บรรลุเนวสัญญา นาสัญญายตนะฌานอยู่ ในปัจจุบัน เขาชอบใจ พอใจเนวสัญญา นาสัญญายตนะฌานนั้น และถึงความปลื้มใจ กับเนวสัญญา นาสัญญายตนะฌานนั้น เขาดำรงอยู่ ในเนวสัญญา นาสัญญายตนะฌานนั้น น้อมใจไป ในเนวสัญญา นาสัญญายตนะฌานนั้น ชอบอยู่กับเนวสัญญา นาสัญญายตนะฌานนั้น โดยมาก ไม่เสื่อม เมื่อตายไป ย่อมเข้าถึง ความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพวกเทวดา ชั้นเนวสัญญา นาสัญญายตนะภพ เขาจุติจากชั้นนั้นแล้ว เป็นอนาคามี ไม่กลับมาสู่ความเป็นอย่างนี้ สารีบุตร นี้แล เป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้สัตว์บางพวกในโลกนี้ จุติจากกายนั้นแล้ว เป็นอาคามี กลับมาสู่ความเป็นอย่างนี้ นี้แล เป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้สัตว์บางพวกในโลกนี้ จุติจากกายนั้นแล้ว เป็นอนาคามี ไม่กลับมาสู่ความเป็นอย่างนี้